พูดคุยกับพี่ยิ่งยงกันต่อ
ครับ
ต้องขออนุญาตถามพี่ยิ่งยงตอนนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ
อายุตอนนี้นะครับอา
ครับผม
<chuckles>
ยุแค่ตัวเลข
อ่า
ครับผม
ต้องบอกตรงว่าผมอายุตอนนี้ก็58แล้วครับ
โห
ใช่ครับ
ดูจากความกระปี้กระเป๋าความสดใสกระฉับกระเฉงยามเช้านะ
ฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยพี่ยิ่งยงค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องสุขภาพมันอยู่ที่ตัวเราจริงๆนะไม่มี
อืม
อืม
ใครให้เราได้
ครับ
อาหารการกินเราแบ่งกันกินได้แต่
อ่า
ใช่
เรื่องสุขภาพเนี่ย
โอ้เราแบ่งไม่ได้
ไปออกแทนเราไม่ได้ไปออกแทนเราไม่ได้
มันจะแบ่งยังไงอ่ะ เอาพี่ยิ่งยงวันนี้ไม่ว่างฝากไปออกหน่อยสิคะได้ไหมคะไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับนะฮะสามอย่างที่ทำไม่ได้คือการศึกษา
ไม่
ค่ะ
ครับ
เราให้คนอื่นทำแทนเราไม่ได้
อืม
ไม่ได้ค่ะ
สองคือเรื่องการทำบุญ
ครับ
ค่ะ
ให้ใครไม่ได้
ค่ะ
อืม
แล้วเรื่องหุ่นเราต้องทำด้วยตัวเองนี่คือสามอย่างที่ต้องทำด้วยตัวเอง
อืม
เอาจริงนะเจอกี่ครั้งกี่ครั้งหุ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยอ่ะ
ครับ ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเราให้คนอื่นมาเยอะบอก
อืม
ครับ
ท่านผู้ชมโดยเฉพาะคุณพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือคุณแม่ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะเราให้คนรอบตัวเราเยอะ
ค่ะ
ครับ
เราให้คนข้างๆเราเราให้ครอบครัวเราเยอะเราให้คนยืมตังค์ไปเยอะแยะไม่ได้คืนก็มีเยอะแยะ
อืม
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเราลืมไปหรือเปล่าว่าทำไมไม่หันมาดูแลตัวเอง
ตัวเรา
อืม
บางที
ต้องแข็งแรงที่สุดก่อนถึงจะไปดูแลคนอื่นได้ใช่ไหมพี่ยิ่งยง
ใช่เราต้อง ปล่อยให้ตัวเองมันสุขภาพแย่ไม่ได้เราต้องดูแลตัว
ครับ
ค่ะ
เองด้วยการคือสิ่งแรกที่ผมบอกก็คือเบื้องต้นก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
อืม
พักผ่อนให้เต็มที่ให้เพียงพอแล้ว
เพียงพอ
ค่ะ
ก็ อาหารนี่ต้องเลือกอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอายุมากขึ้นการเผาผลาญหรือว่าการย่อยอาหารเนี่ยมัน
ครับ
มัน
จะช้าลงครับ
ช้าลง
ดังนั้น
อืม
ใช่
เราเลือกอาหารที่มันย่อยสลายง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าพี่เองเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องตรงนี้แหละ
อืม
ก็คือปรับตัวเองด้วยการออกกำลังกายกินอาหารเลือกอาหารที่มันมีประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
อืม
ได้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีมาช่วย
ครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือต้องบอกว่าหลับลึกหลับสบายตื่นขึ้นมาสดชื่น
อืม
แล้วมันทำให้กระปรี้กระเปร่า
แล้วกลางวันตอนบ่ายๆที่เคยเพลียเพลียไหมคะ
เมื่อก่อนแอบหลับกลางวันนะเดี๋ยว
อา
แอบ่งีบ
นี้ไม่มีครับไม่มีไปเล่นละครบางทีก็บอกคุณไปกินอะไรมาทำไมคุณ alert จังเลยทั้งวัน
<laughs>
อ่าเนี่ยแหละก็เป็นทำให้คนในวงการหลายๆ
เลยเล่น ใช่
ครับ
คนเนี่ย
เขาก็
เขาสนใจ
สงสัยสงสัยแล้วก็มาสนใจแล้วก็ได้เปิดใจทดลองไง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นท่านผู้ชมครับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีคือตัวเสริมที่ทำให้ผมเนี่ยมีความกระปรี้กระเปร่านะ
นะคะ
ครับ
ครับอ้าววันนี้มาถึงแล้วก็ต้องมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษฉลองยอดขาย6ล้านกล่องนะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุด6กล่องในราคา 1,000 บาทครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับไปเลยนะครับกาแฟผสมถั่งเช่า3ถุงรวม15ซองในราคา 2,000 บาทครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละ2ชุดเท่านั้นและวันนี้ขอจำกัดสายแค่600สายนะครับสนใจโทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 นะครับนะฮะ ชุดทดลอง1กล่อง300บาทนะครับนะฮะโทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการซื้อในการไปซื้อนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่ร้านสะดวกซื้อที่ 7-Eleven และก็ CJ Supermarket นะครับ ถั่งเช่าขนาด 4 แคปซูล 49 บาทนะครับ
อ
อืม
ดังนั้นท่านผู้ชมที่สนใจหรือว่าอาจจะลืมพกไปนะครับ
ืม
ครับ
ค่ะ
ก็แวะที่เซเว่นก็ได้ที่ CJ ก็ได้นะฮะเราจะ
สะดวกเลย
ค่ะ
บอกต่อว่าลูกหลานที่จะซื้อเรื่องของขวัญของฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงออก
โอ้เออใช่
ครับ
พรรษา
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงออกพรรษาแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพต่อนะครับ
ปีใหม่ ครับ
ค่ะ
งดก็งดไปเรื่อยๆครับงดได้ก็ยิ่งดีครับ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพต้องดูแลครับ
ครับ
อยากให้ลูกหลานนะครับเอาถั่งเช่าเนี่ยไปมอบให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลสุขภาพต่อโดยเฉพาะช่วงปีใหม่เรายังไม่รู้จะหาอะไรไปมอบนึกถึงถั่งเช่าเอาไว้
อืม ครับ
ใช่เพราะว่าบางที
คือส่งต่อคุณสุขภาพดี
ใช่ครับ
ปัญหานอนไม่หลับกลางคืนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยมันส่งผลมาถึงเช้าเนี่ยบางทีคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นแหละเขาไม่ได้บ่นให้เราฟัง
ใช่ ถูก
ๆอืม
ดังนั้นถ้าซื้อตัวนี้นะคะตัวช่วยดีๆนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่
ต้องครับ ครับ
รักตายเลยแล้วท่านก็อยู่กับเราไปได้นานเท่านาน
ถูกต้อง
สร้างภูมิต้านทานกับตัวเราเองฮะดีภายใน่จากภายในสู่ภายนอกแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้อากาศในประเทศไทยเราก็ไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์ทุกจุด
ด้วย ใช นะคะ
โอ้โห
ทุกที่
ไม่
เปลี่ยนแปลง
ถ้าเรา
ไม่ไม่
บ่อย
จะหาอากาศ
ไม่
มาก
บริสุทธิ์ก็ต้องไปหาโซนนิ่งมัน
ครับ
ค่ะ
จริงๆนะครับนะแต่การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญมากๆการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆเอาย้ำโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษฉลองยอดขาย6ล้านกล่องครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุด6กล่องในราคา 1,000 บาทนะครับพิเศษสั่งซื้อ2ชุดรับเพิ่มไปเลยครับกาแฟผสมถั่งเช่า3ถุงรวม15ซองในราคา
ครับ
2,000 บาทครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละ2ชุดเท่านั้นและวันนี้ขอจำกัดสายแค่600สายเท่านั้นเองครับนะครับสั่งซื้อถั่งเช่าวันนี้นะครับรับรองว่า ได้สุขภาพแน่นอนนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
ถั่งเช่ายิ่งยงการันตียอดขาย6ล้านกล่องนะครับถั่งเช่ายิ่งยงยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพและราคานะครับ
ค่ะ
นี่แน่นอนว่า ราคาคือบอกเลยว่าคุ้มมาก
แต่ถ้าเป็นดิฉัน
ใช่
ๆครับ
ดิฉันจะไม่ซื้อชุดทดลองหนึ่งกล่องดิฉันซื้อทั้งเซตเลยค่ะโหการันตียอดขายกว่า6ล้านกล่องขนาดนี้นะยืนหนึ่งขนาดนี้นะคะจัดเลยดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ ครับ คุ้มเลย ย้ำนะครับเบอร์ครับ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @LP88 นะครับ
นี่
อย่าลืมนะคะวันนี้ทางรายการนะคะต้องขอขอบคุณพี่ยิ่งยง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
มากๆมาบอกเคล็ดลับสุขภาพนะคะตัวช่วยดีๆ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ